สวัสดีครับ ผมพามาดู Emberton 2 เครื่องนี้นะครับ อาการน่าสนใจครับ อันนี้คือลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่เองครับ หลังจากที่ลูกค้าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วลำโพงมีอาการเสียงผิดปกตินะครับ ก็เลยส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้ผมให้ลองฟังครับ ไม่แน่ใจเพื่อนๆได้ยินไหมครับ ส่วนตัวผมครับสันนิษฐานว่า เขาน่าจะทำน็อตนะครับ หล่นเข้าไปในดอกลำโพง ก็เลยอยากมาแกะเพื่อนๆดูครับเผื่อเพื่อนๆเจอเปลี่ยนแบตเตอรี่เองจะได้ ไม่ต้องส่งมานะครับ จะได้แก้ไขด้วยตัวเอง แต่เบื้องต้นนะผมสันนิษฐานเฉยๆครับว่า เป็นเสียงน็อตอยู่ในลำโพง เพราะว่าผมเจอบ่อยนะครับ ก็เสียงก็เลยจะคุ้นหน่อย เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าใช่หรือเปล่า ยังแน่นอยู่เลยครับ นะครับ ไม่ผิดจากที่คาดครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวผมเอาไฟส่องหน่อย นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นน็อตตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดผมลองซูมอีกทีที่ว่าได้ไหม หลุดเลนไปเลยทีเดียว ตรงไหนวะเนี่ย ไม่ได้นะครับ ซูมเยอะเกินไม่เห็น เอาเห็นแล้ว ครับ ก็แสดงว่าน็อตในเครื่องครับ จะต้องหายไปตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวผมค่อยแกะใส่ให้ลูกค้านะครับ แต่อันนี้ลองให้เพื่อนๆดูแค่ดอกลำโพงอย่างเดียวนะครับ เพราะด้านในเราแกะบ่อยแล้ว ทำความสะอาดดอกสักหน่อยหนึ่ง มาลองเปิดอีกที เช็คว่าไม่รั่ว น่ะยังได้ยินเหมือนจะมีอีกตัว เดี๋ยวแกะดูครับ น่าจะมีอีกตัว ผมว่าเมื่อกี้ผมอาจจะประมาทครับ อาจจะมี2ตัวเลยไม่ใช่ตัวเดียว อาจจะเกินความคาดหมาย เมื่อกี้ก็ส่องไม่ทั่วด้วย เพราะว่าเคยเจอแต่ตัวเดียวนี่แหละครับ ที่เขาบอกว่าพอเราชำนาญมากๆแล้วเราจะประมาท จริงด้วย นี่ครับ มีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับ อันนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า ความชำนาญนะครับทำให้เกิดความประมาทนะครับ เมื่อกี้ถ้าผมหันมาส่องฝั่งนี้ปุ๊บผมก็จะเห็นว่ามีอีกตัวหนึ่ง แต่ด้วยความที่คิดว่าจะมีแค่ตัวเดียวเสมอ ดูที่ เนี่ยครับ เข้ากับที่ผมเคยโพสต์เลยครับว่า ยิ่งชำนาญยิ่งต้องระวังนะครับ เพราะว่า มันจะพาให้เราประมาทครับ ไม่มีละ เงียบสนิท เดี๋ยวค่อยแกะน็อตไปใส่คืนให้ลูกค้าเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองเปิดเป็นเพลงสักหน่อย
มาแยงใจ สิว่าจังใดกันอ้าย
ขอบคุณครับ